สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิจิตราศิริศรีมังกรนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ วันนี้ที่ได้มารับรางวัลนักแสดงนำดาวรุ่งดวงใหม่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสมาคมด้วยนะคะ มีความยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มารับรางวัลวันนี้ค่ะ
คุณวิมีผลงานอะไรบ้างคะเห็นผลงานเยอะมาก
ก็ ค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานบอก ก็จะมีซี
มีละครทาง MVTV ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทางช่อง9เล่นเรื่องอะไรบ้างคะช่อง9ช่อง5 MVTV เยอะมากเลยเห็นคุณวิเล่น
ก็มีค่อนข้างจะหลายเรื่องอยู่ค่ะฝากตามชมด้วยนะคะ
ค่ะ แล้ว คุณวิมีช่องทางให้ติดต่อหรือว่ากดไลค์กดแชร์ของเพจของคุณวิไหมคะ
อ๋อจะเป็น Facebook อะค่ะ
ที่อะไรคะ
ชื่อ ชื่อวิจิตราแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ วิจิตราศิริศรีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณวิได้รางวัลเป็นรางวัลชื่ออะไรคะ
รางวัล นักแสดงนำยอดเยี่ยมค่ะ
อ๋อแต่คุณวิหารางวัลให้ดูหน่อยสิคะ
แล้วอ่านผิดนานแล้ว
ค่ะโอ้เราเป็นรางวัลพญาผู้สวยมาก เป็นรางวัลนักแสดงหญิงดาวรุ่งยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะคุณวิ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ